สบายดี สบายดีนะ สบายดี เอฟ ซี สบายดี เอฟ ซี YouTube น้องนางปากเซ น้องนางปากเซเนาะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อช่อง YouTube ใหม่ มื้อนี้มี คนสวย เออบังแสงให้แม่นะ คนสวยมาเล่นน้ำนี่ จะซื้อหยังลูก น้องมะลิเอาติ มาแล้วเสียภาษีแล้วได้นี่ คนสวยมาเนี่ยต้องได้เสียภาษีโลดว่าล่ะโอ้ยบ่เห็นกันดน คือฮอดกันแฮง สบายดี เอฟ ซี สบาย เอฟ ซี อันอันปานางก่อน สบายดีนะ สบายดีไหม ว่าเป็นอยู่บ่ ฮะหรือว่าภาษาจีนบ่นี่ฮาวนี่ฮาว <laughs> ฮะนี่ฮาวหรือว่าภาษาอังกฤษบ่ฮะ How are you เอ้ย
เอาไว้
เอาไว้บ่โอ้ เอาไว้เอาไว้กินบ่ทัน
เอามาดูกาแฟไปแกงเหรอ
อ๋อแกะ
ขนม
เป็นหยังกันนี่
ขนม
ขนมขนมหยังนี่ ขนมแพนด้า เอออุ้ยเป็นบางแสงให้คัก อ่ะกินกินกิน มาแล้วต้องเสียภาษีให้เนาะเนาะนี่เนาะ บ่จักอันละเลย <laughs> มีเจลลี่ เจลลี่ก็กินบ่ทันเบิด ให้ใหม่ไปเลยเนาะคนสวยนี่เนาะ ขึ้นฮอดขึ้นฮอดปานางบ่ หึ ขึ้นฮอดปานางบ่ โอ้ยแกงหัวปานางคือขึ้นฮอดมะลิวะ ฮะ มะลิคนสวย <coughs> เสียงแหบ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อช่องน้องนาง ปากเซเออ ตัวเองยังบ่ทันจื่อช่องตัวเองปานใดเนาะ <laughs> อาจารย์เพิ่นตั้งให้เอิ้มให้มันคล่องมันหยังหั้นนะ ให้คนจื่อง่ายเนาะ อ่าลองเฮ็ด YouTube เนาะก็บ่มีหยังหลายก็แบบอ่า ในชีวิตประจำเรานี่แหละบางเทื่อก็อาจจะมีเวลาเฮ็ดอันน่ะ อิหยังเกาะอาหารหรือว่าอาจจะแบบมีเวลาไปท่องเที่ยวไปหยังก็จะเก็บภาพ ต่างๆต่างๆมาให้ เอฟ ซี เนาะอ่าผมก็เข้าตา <laughs> โอ๊ยคนสวยเขาอยู่ได้เบิดมื้อกับ เด็กน้อยนี่เนาะ ก็ ถือกันดีเนาะกับเด็กน้อยเนาะ เด็กน้อยจะติดข้อย เพราะว่านิสัยคือเด็กน้อย <laughs> เนาะ เล่นนำกันได้เนาะเออ อ่า เข้าซะแล้ว
ติดแม่หรือติดขนมแม่
อืม เออติดขนม <laughs> มานี่บ่อึดแต่แนวกินเนาะ แสงก็อาจจะแบบ แรงแหน่เนาะแดดยามเช้า อืม อ่ะนั่งนั่งนั่งจะได้ดอกนั่งดีๆนั่งดีๆจั่งใดจั่งใดโป๊ะๆเด้อลูกอืมโอ้ยยิ้มหวานนะยิ้มหวานก่อนแหมอยากไปแล้วอยากไปแล้วอ่ะเอาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนจั่งไป บ๊ายบายเฮ็ดจั่งใดบ๊ายบายเฮ็ดจั่งใดลูกโอ้ย
มีค่ากิน
ดาราข้อย <laughs> หากินอยู่ดาราข้อยนี่ แล้วหน้าตัวน้อยนี่เบิ่งเบิ่งจังได๋ปะนางอันหวีผมให้แม่หือตื่นนอนบ่นี่มะลิตื่นนอนบ่ลูก
กำลังส่อง กำลังส่องหากินอยู่
ตื่นนอนบ่ลูกใส่ใส่กินบ่กินตัวนี้มันเบิดก่อน อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อช่องน้องนางปากเซเด้อจะมาลง YouTube เนาะอาจจะเห็นหน้าเรื่อยๆเนาะขอบใจเด้ออ่าบ๊ายบาย ฝากคลิปด้วยเด้อ